ครูจะมาสอนเรื่องการแต่งประโยคง่ายๆ
แก้วสีลง
ครูจะถามนะคะว่า อันนี้อะไรเป็นประธานกริยาหรือกรรม
หนู
ออมเหนือมาค่ะ ออมเหนือมาค่ะ
เขียนไง
เขียนเลย
นี่
หน่อยค่ะ อ่ะ ต่อไปนะครูจะมาอธิบายความหมายของประโยคต่างๆนะคะ ประโยคปฏิเสธก็คือประโยคที่ใช้แสดงการปฏิเสธ ยกตัวอย่างก็เช่น ฉันไม่ไปโรงเรียน ประโยคบอกเล่าคือประโยคที่ใช้เล่าข้อความเท็จจริง ความรู้สึก โดยไม่ปฏิเสธ และไม่ใช่คำถาม ยกตัวอย่างเช่น วันนี้อากาศร้อนมาก ประโยคคำถามก็คือประโยคที่มีใจความเพื่อซักถามหรือถามข้อมูล เพื่อให้ผู้ฟังผู้อ่านตอบ ยกตัวอย่างก็เช่น บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ ประโยคขอร้องคือประโยคที่ผู้พูดใช้เพื่อขอให้ผู้อื่นกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง คือ กรุณาปิดประตูให้ด้วย ประโยคคำสั่งก็คือประโยคที่ผู้พูดใช้สั่งหรือบอกให้ผู้อื่นกระทำไม่กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตัวอย่างเช่น อย่าทิ้งขยะลงพื้น
ค่ะ
อ่ะครูอธิบายไปแล้วครูก็จะให้ทำใบงานนะคะ ใบแรกก็คือ เรื่องบอกชนิดของประโยค
ขอบคุณค่ะได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จกันหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะใบงานส่งครู
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ่ะเมื่อกี้ที่ทำใบงานไปเรื่องบอกชนิดของประโยคได้อะไรบ้างคะ
ว่าประโยคปฏิเสธเป็นยังไง
อ่ะครูก็จะมาสรุปเกี่ยวกับการแต่งประโยคนะคะ ก็คือสามารถนำการแต่งประโยคนั้นอะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อ่ะต่อไปครูก็จะให้นักเรียนเห็นประโยคบนกระดานไหม
เห็นค่ะ
ครูจะให้นักเรียนทุกคนนะคะออกมาเขียนว่าประโยคไหนคือประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม ประโยคขอร้อง แล้วก็ประโยคคำสั่งอ่ะออกมาเลย สามารถนำการแต่งประโยคนั้นอะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ครูให้ออกเสียง
ทุกคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ อ่ะน้องออม ข้อแรกน้องออมคิดว่าเป็นประโยคอะไรคะ
ครูให้ออกเสียง
ทุกคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ อ่ะน้องออม ข้อแรกน้องออมคิด ว่าเป็นประโยคอะไรคะ
ประโยคบอกเล่าค่ะ
เก่งมาก
เขียนลายมือไม่สวยลบเขียนใหม่เลย
เพื่อนเขียนไม่สวยเลยค่ะ เขาเขียนสวยแล้ว
อ่ะข้อสองน้องแปมคิดว่า ประโยคคำถามนี้เป็นประโยคอะไรคะ
ประโยคคำถามค่ะ
ใช่ เขียนลงกระดานเลย เก่งมากอ่ะต่อไปให้น้องแก้วทำบ้าง ประโยคอะไรคะ อย่าส่งเสียงดัง
ประโยคออกคำสั่ง
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองอ่านักเรียนได้ทำอันนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ ครูก็จะมีใบงานแบบนี้ จะให้นักเรียนทำ
จ้ะ ค่ะ ช่วงไหนไม่เที่ยวก็ใส่ถูกละ
จะให้ทำใบงานนะคะ ใบแรกก็คือ เรื่องบอกชนิดของประโยค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำกันได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวบอกว่าอ่าครูจะสรุปนะคะ ก็คือการที่เราจะแต่งประโยคเนี่ยเป็นประโยคสั้นๆเราจะได้รู้ว่าแต่ละประโยคอะ มันแบบเป็นประโยคอะไร
แล้วก็พูดว่าการแต่งประโยคสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้กัน
เออเออเออ
อ่ะนักเรียนคิดว่าเป็นประโยคอะไร
ประโยคคำ
ประโยคบอก
อืม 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 ทำได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จกันหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
อ่ะเอาใบงานส่งครู
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ่ะเมื่อกี้ที่ทำใบงานไปเรื่องบอกชนิดของประโยคได้อะไรบ้างคะ
ได้รู้ว่าประโยคปฏิเสธเป็นยังไง
อ่ะครูก็จะมา
ได้แต่ลืมตรงไหนไม่รู้
โอ้ไหน
มันอยู่กับผม
ไหน
ทำไมมีแค่มาสอนนายตอบเลย สุดท้ายมั้ง มึงนักเรียน คืนใบงาน คืนใบงาน เดี๋ยวเขาเซ็นให้ เดี๋ยวครูตรวจค่ะว่าเขาเอาลายมือแบบนี้ปะ
ไม่ต้องปิดหรอกไอ้เหี้ย
ไปไหน เนาะตัวเองครูไม่มีลายเซ็นอะอยากมีลายเซ็น
กูมีลายเซ็นแล้วแต่ว่าเพิ่มอีกแล้ว
เนี่ย เราเป็นตัวเองนี้ดีกว่า
มา
ว่าใครนั่ง เรียนนั่งที่
เริ่มแล้วยังหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องการแต่งประโยคง่ายๆ
ส วัสดีค่ะ แค่ติดบางที
ครูจะถามนะคะว่า อันนี้อะไรเป็นประธานกริยาหรือกรรม มีนักเรียนคนไหนตอบได้บ้างคะ
หน
แก้วประธาน
ูค่ะ
อ่ะน้องแป้งออกมาเขียนให้หน่อย
หนูล้อเล่นไปหนูทำไม่เป็นแปมไปเขียนหนู
ออมเหนือมาค่ะ
เขียนไง
เขียนเลย
งี้เหรอ
อืม
ประธาน
เฮ้ยทำไม
กรรม
เก่งมากค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ะ ต่อไปนะครูจะมาอธิบายความหมายของประโยคต่างๆนะคะ ประโยคปฏิเสธก็คือประโยคที่ใช้แสดงการปฏิเสธ ยกตัวอย่างก็เช่น ฉันไม่ไปโรงเรียน ประโยคบอกเล่าคือประโยคที่ใช้เล่าข้อความเท็จจริง ความรู้สึก โดยไม่ปฏิเสธ และไม่ใช่คำถาม ยกตัวอย่างเช่น วันนี้อากาศร้อนมาก ประโยคคำถามก็คือประโยคที่มีใจความเพื่อซักถามหรือถามข้อมูล เพื่อให้ผู้ฟังผู้อ่านตอบยกตัวอย่างก็เช่น บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ ประโยคขอร้องคือประโยคที่ผู้พูดใช้เพื่อขอให้ผู้อื่นกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งคือ กรุณาปิดประตูให้ด้วย ประโยคคำสั่งก็คือประโยคที่ผู้พูดใช้สั่งหรือบอกให้ผู้อื่นกระทำไม่กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งตัวอย่างเช่นอย่าทิ้งขยะลงพื้น
ค่ะ
อ่ะครูอธิบายไปแล้วครูก็จะให้ทำใบงานนะคะ ใบแรกก็คือ เรื่องบอกชนิดของประโยค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทำกันได้ไหมคะทำได้ไหมน้องแก้ว
เราขอรู้อยู่สองวัน
พรุ่งนี้อะไร พรุ่งนี้อะไรนั่งนอนจริงเอาเหรอพรุ่งนี้อะไรวะจริง
ของกู
ทำได้ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จกันหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะแล้ว
ไป
อ่ะเอาใบงานส่งครู
เมตตา เมตตา
อ่ะเมื่อกี้ที่ทำใบงานไปเรื่องบอกชนิดของประโยคได้อะไรบ้างคะ
ได้รู้ว่าประโยคปฏิเสธเป็นยังไง
อ่ะครูก็จะมา สรุปเกี่ยวกับการแต่งประโยคนะคะ